แล้วนะผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านอีกเช่นเคยนะวันนี้ก็พิเศษนิดนึงนะพิเศษตรงไหนเหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> คลิปนี้นะเป็นคลิปแรกของปีพ.ศ. 2022 นั่นเองนะเป็นคลิปแรกเลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยซึ่งนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจก สคริปต์ไม่ใช่สคริปต์ <laughs> ขออภัย นะครับวันนี้ผมจะมาแจกเป็นไฟล์นะครับคือไฟล์ไม่เหมือนกับสคริปต์นะครับไฟล์คือลงอันเดียวนะครับจบเลยนะครับลงอันเดียวจบไม่จำเป็นต้องไปเปิดเมนูหรือโหลดแอปหลายๆแอปนะมีแค่แอปเดียวก็คือนะครับคือแอปที่เราต้องใช้นะครับก็คือแอปตัวนี้นะครับมีแค่ตัวเดียวนะครับตัวเดียวคือเสร็จเลยนะครับไม่จำเป็นต้องไปแตกไฟล์หรือว่าไปเปิดเมนูหรือไปเปิดสคริปต์ไปเปิดอะไรนั่นแหละอะไรที่มันซับซ้อนที่ท่านผู้ชมเปิดกันไม่ได้นะผมเห็นแบบบางทีมันก็เขียนว่าอะไรอันนั้นอันนี้ไม่ทำงานนะนั่นแหละเอามาผมก็จะมาสอนแบบง่ายๆแล้วครับแต่ว่าขั้นตอนวิธีการดาวน์โหลดไอแอปตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะแยกไว้ให้ละกันเพราะว่าคลิปมันจะนานไปนะมันจะแบบ นานไปนั่นแหละนาน <laughs> นะครับที่เราต้องใช้นะก็คือแอปนี้นะแอปอันเดียวนะคืออันเดียวจบเลยเดี๋ยวไปดูวิธีการโหลดก็อยู่ใต้ล่างคลิปเลยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้แยกให้ละกัน นะครับเมื่อเราทำการโหลดเสร็จแล้วติดตั้งเสร็จนะครับก็ กดเข้าไปในแอปเลยเมื่อเราเข้าไปในแอปนะครับก็ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะสอนอีกนะว่าเข้าไปในแอปแล้วทำไงต่อนะก็รายละเอียดก็จะอยู่ที่คลิปนั้นเลยละกันหลักๆเลยก็เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการทำละกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องไม่ติดนะ ไฟล์ไม่เหมือนกับสคริปต์ละกันผมบอกไว้เลย <laughs> นะไฟล์ไม่เหมือนกับสคริปต์นะโอเคเมื่อเราทำการเข้าแอปมาเสร็จนะครับก็ ให้เราไปเช็คก่อนนะครับว่าแอปตัวนี้นะมันผ่านการ root หรือยังนะ โอ้ข้อความอะไรเฮ้ย เมื่อเรานี่นะครับ root คืออันที่3นะนี่อันที่3เดี๋ยวเรากดเข้าไปกันนะครับนี่นะครับถ้ามันกด ติ๊กอยู่นะแปลว่ามัน root แล้วนะถ้ามันยังไม่ติ๊กเราก็ไปเปิดให้มัน root กันให้เรียบร้อยโอเค นะครับเมื่อเราเช็คดูแล้วว่ามันเปิดนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำนะครับว่าเราควรทำยังไงนะ โอเคส่วนในของวิธีการทำนะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับกดเข้าไปในลิงก์ที่2นะครับมันจะเขียนว่าไฟล์นะครับมันจะเขียนว่าไฟล์นะไม่ใช่สคริปต์ไฟล์เมื่อเรากดเข้าไปนะครับหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ โอเคเมื่อเรานะครับทำการเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับกดไปที่ดาวน์โหลดนะคือตัวนี้นะตัวที่2 <coughs> ขออภัย <laughs> ช่วงนี้เจ็บคอนิดหน่อยไม่ได้ทำคลิปนานนะเสียงผมอาจจะเปลี่ยนไปหรือว่าอาจจะพูดเร็วไปก็ต้องขออภัยนะเพราะว่าเอ้ยเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเราดิเอ้ยนี่มันปีใหม่แล้วเนาะบุคลิกท่าทางอาจจะเปลี่ยนใหม่นะก็ต้องขออภัยได้ยังไม่คุ้นชินกันนะ <laughs> สำหรับใครนะครับที่หลงมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ฝากกดไลค์ผมด้วยอะมาสอนลงไฟล์แบบจับๆเลยแบบล็อกหัว ค่อนข้างที่จะ 100% นะแค่คล้ายๆ 100% นะคือถ้าเกิดเขายืนตรงๆเนี่ย 100% แน่นอนนะแบบไม่ขยับนะแต่ถ้าขยับก็ ยิงเฉียงไปตามที่เขาขยับยังไงก็ 100% แน่นอนซึ่งเล่นง่ายแล้วก็ทำง่ายด้วยอะเดี๋ยวไปต่อเลยกูพูดอะไรของกูเนี่ย อ่ะเมื่อเรานะครับทำการกดเข้ามาในลิงก์ที่2นะมันจะเขียนว่าล็อกหัวไม่กางแขนด้วยไม่กางแขนนะสามารถเอาไปเล่นไฮไลท์ได้ไปทำไฮไลท์แบบไปเล่นไฮไลท์กันได้ก็ไปดูกันเลยอ่ะเมื่อเราทำการเข้ามาในแอปนี้เสร็จนะไม่ใช่แอปที่ปะตุ้ยเมื่อเราเข้ามาในไฟล์ที่ผมทิ้งไว้ให้เสร็จนะให้เรากดอันที่2เลยคืออันสีจางๆเนี่ยจางไหมวะจางเลยกดเข้าไปนะตรงนี้เลย กดเข้าไป1ครั้งนะมันจะทำการโหลดนะครับนี่นะเมื่อมันโหลดเสร็จนะครับมันจะ ขึ้นมาแบบนี้นะก็ให้เรานะครับกดอีกครั้งหนึ่งสีฟ้ามันจะเซฟลงเครื่องนะนี่เมื่อเรากดสีฟ้า1ครั้งนะครับมันจะขึ้นไอ้ป้ายข้างล่างมานะครับนี่มันจะขึ้นป้ายข้างล่างมานะแล้วเรากดดาวน์โหลดไปนะครับ นี่นะครับแล้วเดี๋ยวรอมันดาวน์โหลดนะมันจะบอกว่าเสร็จแล้วโอเคถ้ามันบอกว่างี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับเราไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวรอก่อนโอเค เมื่อเรานะครับทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็ให้เรานะครับไปเพิ่มES ไฟล์นะครับ ES ไฟล์วิธีการทำก็คือให้เรานะครับเข้าไปที่Google Chrome นะเนี่ย Google ตัว Chrome ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะเพิ่มใหม่เลย โอเคให้เราเข้าไปใน Google Chrome นะครับแล้วก็ให้เรานะครับเขียนคำว่า ES ไฟล์นะES ไฟล์ แต่แป้นพิมพ์มันจะเขียนภาษาไทยไม่ได้นะเดี๋ยวเขียนแค่นี้ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะ ES โอเค ES นะมันก็จะเจอตัวแรกเลยนะนี่ถือว่ามันเจอนะนี่นะเป็นตัวแรกเลยก็ เมื่อเราเข้าไปใน ES นะครับก็ให้เราไปดาวน์โหลดเลยนะดาวน์โหลดอันแรกนะครับที่มันเขียนว่าดาวน์โหลด APK ฟรีนะนี่ทำตามนี้เลยนะครับกดดาวน์โหลดไปเลยซึ่งผมดาวน์โหลดแล้วมันจะ ดาวน์โหลดซ้ำไม่ได้นะก็ให้ท่านผู้ชมไปดาวน์โหลดไปนะ เมื่อเราทำการดาวน์โหลดเสร็จนะมันจะติดตั้งเข้าไปในแอปนะเมื่อมันติดตั้งเสร็จแล้วนะครับก็ให้เรานะครับเข้าไปในแอป AS File เลย ก็ค่อนข้างที่จะช้านิดนึงนะ แล้วให้เรานะครับปัดขวานะปัดขวามาซ้าย งงไหม <coughs> โอเคเมื่อเราปัดขวาเสร็จนะครับก็ให้เรานะครับกดไปที่ดาวน์โหลดนั่นเอง มันจะมีไฟล์ก่อนอื่นเลยท่านผู้ชมจะไม่มีไฟล์เหมือนผมนะไอ้สีน้ำตาลเป็นรูปอักษรงงๆเนี่ยจริงๆท่านผู้ชมจะมีแค่อันนี้อันเดียวนะหรืออาจจะมีเยอะกว่าผมนะแต่หลักๆคือเราจะมีอันนี้นะไอ้ที่เราเพิ่งดาวน์โหลดมาเนี่ย <coughs> ขออภัยนะครับ โอเค เมื่อเรานะครับทำการ ดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้เสร็จนะครับก็ให้เรานะครับกดค้างไปหนึ่งที ให้มันติ๊กถูกก่อนนะแล้วเรากดไปที่จุด3จุดข้างล่างขวามือเนี่ยกดไป มันจะมีคำว่าแตกไฟล์เพิ่มเติมนะซึ่งจริงๆภาษาไทยมันจะเขียนอย่างนั้นนะแต่ภาษาอังกฤษผมก็ไม่รู้มันอ่านว่าไงนะ คืออันนี้เลย นี่นะที่ผมคลิกค้างไว้นะคือนี่นะเดี๋ยวผมจะทำลูกศรไว้จะได้มองชัดเจนกันกดเข้าไปหนึ่งทีนะกดไปหนึ่งที แล้วเราก็กดโอเคไปเลยนะครับไม่ต้องไปเลือกไอ้ตรงนี้นะไม่ต้องไปเลือกนะ ให้มันมาอันไหนก็กดอันนั้นเลยแล้วเราก็กดโอเคไปหนึ่งทีนะ โอเคแล้วเดี๋ยวรอมัน run นะเมื่อมัน run เสร็จนะมันจะมีไฟล์เพิ่มมาหนึ่งอันก็คือไฟล์ตัวนี้นะ สำหรับไอไฟล์ตัวนี้นะเป็นของ Free Fire Max นะใครที่ใช้ Free Fire ธรรมดาผมก็จะทิ้งไว้ให้ของ Free Fire ธรรมดาด้วยแล้วก็จะทิ้ง Free Fire Max ด้วยถ้าทำ Free Fire ธรรมดาก็ทำเหมือนอันนี้เลยทำเหมือนกันเด๊ะๆนะครับเมื่อเราทำการแตกไฟล์เสร็จนะก็ให้เรากดเข้าไปในไฟล์หนึ่งครั้งนะ มันจะเจอคำว่าไฟล์นะมันจะเขียนคำว่าไฟล์ ไฟล์นะฟังดีๆไฟล์ กูจะย้ำเพื่ออะไรวะโอเคไฟล์นะให้เรากดค้างไปหนึ่งครั้งนะผมก็จะกดค้างไปครับแล้วให้เรานะกดคำว่า copy นะ copy เนี่ยซ้ายมืออ่ะข้างล่างซ้ายมือกดไปหนึ่งที นะครับเมื่อเราทำการคัดลอกเสร็จนะครับให้เราปัดขวามาซ้าย2รอบนะ1 2นะครับ แล้วเรากดไปในช่องว่างๆนะก็คือช่องตรงนี้นะไอเนี่ยถ้าผู้ชมจะขึ้นไม่เหมือนผมนะกดไปตรงนี้แหละ เมื่อเรากดไปนะให้เราไปที่ Android นะไอ้รูปฟันเฟืองนะนี่เลย แล้วก็ Data นะอันแรกใครที่ใช้ ฟรีฟาย ธรรมดานะครับก็จะเป็น ฟรีฟาย ธรรมดานะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ใช้ ฟีฟายแม็ก ก็จะเขียนเหมือนผมเลยนะ เมื่อเรามาที่หน้านี้เสร็จนะครับคลิกเข้าไปที่ ฟีฟายแม็ก 1 ครั้งนะ นี่นะครับมันก็จะเจอหน้านี้นะแล้วให้เรากดวางนะครับกดวางเลย กดติ๊กถูกไปนะครับแล้วก็ขวามือนี่นะครับถ้ามันขึ้นแบบนี้คือเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะไปรีวิวไฟล์นี้นะครับในเกมเลยละกัน ไฟล์นี้นะครับผมจะพูดหลักๆเลยก็คือว่าค่าของมันนะครับก็จะเป็นค่าของ หาของก็คือว่า หาพวกไอวอลพวก ชุดเกราะหรือว่าปืนติดพิษหรืออะไรต่างๆนะไอพวกยาปฐมอะไรก็จะพวกนี้ก็จะมีกันนะไอพวกนี้คือมันจะหาได้มันจะเป็นแสงสูงๆสามารถมองได้ในระยะไกลเลย ส่วนอันที่สองนะก็จะเป็นNPC นะ NPC คืออะไรนะเป็นมองชื่อของศัตรูไม่ใช่มองชื่อนะมันจะคล้ายๆชื่อนั่นแหละมันจะขึ้นอยู่บนหัวนะเป็นสีฟ้าๆนะสามารถมองทะลุกำแพงได้มองอะไรได้หมดเลยนะครับว่าคนอยู่ตรงไหนนะไอตัวนั้นก็จะบอกชื่อบอกตำแหน่งศัตรูแล้วกัน โอเคส่วนไฟล์นี้นะครับก็จะเป็นย้ายหัวมาไว้ตรงหน้าอกนะไม่ใช่ตรงหน้าอกข้างล่างหน้าอกอ่ะว่าย้ายหัวมาไว้ตรงสะดือนะก็ สำหรับท่านผู้ชมนะที่ลากหัวไม่เป็นยิงหัวไม่เป็นนะจะชอบแบบกดยิงตัวนะคือมันจะยิงตัวนั่นแหละแต่ว่าหัวเรามันอยู่ตรงตัวนะมันก็เลยแบบยิงเข้าหัวเต็มๆเลยนะก็ค่อนข้างที่จะโกงเลยเดี๋ยว ผมพูดมาเยอะแล้วท่านผู้ชมจะไม่เห็นภาพนะเดี๋ยวเราไปดู ภาพประกอบพร้อมกับไฮไลท์ของสคริปต์ไม่ใช่สคริปต์ขออภัย <laughs> แจกสคริปต์บ่อยค่อนข้างที่จะติดคำว่าสคริปต์นิดนึงนะก็ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของไฮไลท์ของไฟล์เลยแล้วกันก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะกดไลค์นะคลิปนี้เป็นปีใหม่คลิปปีใหม่ของปีนี้เลยนะกดไลค์ให้ผมด้วย1ไลค์เองมันยากตรงไหนเฮ้ยมาดูคลิปผมเนี่ยกดไลค์ให้ผมหน่อยนะ1ไลค์ก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ถามผมมาได้นะคอมเมนต์มาเลยจะตอบทุกคอมเมนต์ ก็ไปดูไฮไลท์กันเลยไป
Break it down, it's bustin' on my niggas up to something.
Hey Ross, sauce it up.
Suicide is not gonna hold me down. Switching sides, no, you are not my love. In my ride, I put the windows down. Feel alive, I'm chasing for the crown. Suicide is not gonna hold me down. Switching sides, no, you are not my love. In my